สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูปัญหาของการที่เราใช้ลวด
ให้ดู นะครับ นี่ฮะ
นะครับ ปลูกผักก็คือเป็นเป็นลวดแขวนนะครับ ปัญหาของผมก็คือเราใช้ลวดเส้นเล็กเกินไปนะครับ พอเป็นเส้นเล็กเกินไปเนี่ย พอมันโดนน้ำโดนแดดโดนฝนนะครับ มันก็จะขาดนะ เนี่ย นี่ฮะ มันมันขาดละมันเริ่มขาดแล้วนะครับนะฮะมันเริ่มขาดนะฮะเริ่มเริ่มเริ่มขาด สนิมจับกินเริ่มขาด มันก็จะไม่ไม่ทนนะ มันก็จะไม่ทนนะครับ นี่ฮะปัญหา ก็มีตัวนี้ครับ มีตัวนี้ที่เป็นหนาหน่อยนะครับ นี่มีหนาหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกอีกที่หนึ่งนี่ครับ ตัวนี้จะเส้นใหญ่หน่อยนะครับ เส้นเส้นใหญ่ก็คือจะแข็งแรงนะ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกเลือกลวดนะครับ มาใช้ในการทำที่แขวนนะครับ ก็แนะนำว่าให้เลือกลวดที่เส้นใหญ่หน่อยนะครับ จะได้ยืดอายุของการใช้งานนิดหนึ่ง อันนี้ผมเลือกเส้นที่ค่อนข้างที่จะเกือบเล็กที่สุดนะ มันก็เลยจะเจอปัญหาเรื่องมันขาดเร็วนะ เพราะว่าเราแขวนไปเวลานานๆเนี่ย ระยะเวลานานๆเนี่ย มันก็จะทำให้มันขาดอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ในการเลือกใช้นะครับ ก็ลองดูลวดที่ค่อนข้างแข็งแรงนิดหนึ่งนะ แข็งแรงนิดหนึ่ง ที่ผมเลือกลวดแบบนี้ ตอนแรกก็มองว่า เอ้ย เราน่าจะ มันน่าจะดัดง่ายกว่า แล้วก็ทำง่ายกว่านะ แต่พอผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วเนี่ย ลวดเส้นเล็กเกินไปนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องมันขาดง่ายนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ยังยังคงดีหน่อย เพราะว่าฝั่งนี้จะไม่ไม่ได้โดนแดดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อายุการใช้งานก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ เพราะเป็นลวดเส้นเส้นเล็กเกินไปนะครับ เส้นเล็กเกินไป ก็ถ้ายังไงก็ถ้าทุกคนจะทำก็อันนี้ก็ต้องพิจารณาเรื่องลวดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เส้นเล็กนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ